สวัสดีครับสวัสดีอาจากความสุขต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีการแสดงของโปรตังแสนรู้แห่งนี้ครับทุกวันนี้บีบีเอ็นเตอร์เทนเมนต์เอาละทุกท่านสู่แปด on top of the world and the world โปรตัง Boxing Show. Okay, before we go on with boxing, we have to to be opening ceremony and right now, please welcome the V I P and his bodyguard. And here they come. First bodyguard will first check the area. ความพร้อมของคุณจะพร้อมกันหลังจากทุกอย่าง Everything okay? Please welcome Mister Polo. Coming from behind with honor to welcome you. วันนี้ครับคุณครับอยากจะบอกว่ายินดีต้อนรับ Welcome โปรตังโชว์เชิญท่านทางมาด้านล่างเลยมาแม่วันนี้แอบโปรด็อกเตอร์กันสไปเดอร์แมนเลยทีเดียวซูเปอร์ฮีโร่ Mister Polo is the up with the lip the target the small red flag ชูมวยต้องประธานยูทูบสีแดงด้านบนนั่นเองเรียกว่าจุดนัดพบเมื่อถึงด้านบนแล้วจะทำอย่างไร เดี๋ยวเราต้องติดตามชมกันนะตอนนี้ต้องการเราเริ่มมิสเตอร์โซเลยทีเดียว Where is the mask Mister Polo เอาละไปถึงด้านบนแล้ว เมื่อไปถึงแล้ว เมื่อไปตรงไปเข้าตัวไปของแทน Thank you Mister Polo เขาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ อารัพิธีการเปิดงานของเราก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ตอนนี้เป็นสำหรับทุกท่านครับไปกับโชว์ชุดแรกของเราในวันนี้ The First Show นั่นคือการแสดงความสามารถทางด้านดนตรีนะครับเราตังไทยมิวสิกวันนี้อุปกรณ์เครื่องดนตรีของเราเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นักดนตรีทั้งหมดนี้จะเป็นเราตังล้วนๆเลยครับ ไปพบกับดนตรีกันครับนักดนตรีร็อกแบนด์ ที่เราตังร็อกแบนด์โชว์ ฮิฮิ มาเริ่มได้เลย โชว์สำหรับรับฟังความสามารถของผู้จัดทางด้านดนตรีของเราในวันนี้สำหรับในทางเราผมรู้จักแดนเซอร์สาวสวยงามมาด้วยกันสี่ท่านคุณเพิร์ฟแดนเซอร์มาช่วยงานการยักย้ายส่งสะโพกครับหาชมได้ที่ที่นี่ทีเดียวแห่งแรกแห่งเดียวเลยนะครับที่ Other Show in the World ที่เปิดฉากการแสดงความสามารถของโปรตังทางด้านดนตรีของเราในถึงขนาดนี้ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับนำมาอุปกรณ์เล่นดนตรีจากการรับชมทีเดียวแม่จริงเลยทีเดียวเอาละครับสตาร์ทครับพร้อมครับขอเสียงปรบมือดังสักครั้งสิครับที่นพิแขกอรุตังร็อกแบนด์โชว์ที่นี่ที่เดียวแห่งแรกแห่งเดียวโลก The other show in the world ที่นี่ไม่มีที่อื่นหรอกเอออ้าวเฮ้ยเฮ้ยซาร่า finish show เฮ้ย you know go home อ้าวเฮ้ยชัดเลยซาร่าไป go home แล้วก็อ้าว what you do โอเคอ่าเฮ้ย นี่ซาร่านี่ she like she dancing ไงชอบมากการเต้นการแดนซ์แล้วก็ละไอ้สุดเหลือเกินเลยทีเดียวเอาละมาดูว่าโชว์ชุดแรกของเราก็ได้ผ่านเข้าไปแล้ว เดี๋ยวพวกโชว์ชุดต่อไปครับ The Next Show นั่นก็คือเราตังชกมวยไทยว่าเราตังไทยบ็อกซิ่งนะครับวันนี้ครับผมจะขอแนะนำนักมวยที่จะมาชกวันนี้ก่อน โดยจะเริ่มจากนักมวยมุมน้ำเงินครับโรคอนเนอร์เป็นแชมป์แล้วก็สองสมัย two year champion เลยทีเดียว มาในวันที่จะมาป้องกันแชมป์ไหมต่อของเขาไปพบกันครับ เขามีนามว มิสเตอร์สิงห์ศึกเมืองสุรินทร์ฟรู thailand The champion เสื้อหงอยหงอยเชียอยู่โชว์ความหล่อที่แชมป์แหม handsome man หล่อกระชากใจมากท่านมองทว่าดูหน้าดูตากันหน่อยดีกว่าว่า take out your hat ครับบอกว่าแอบ give me cap ถือ good boy เป็นไง very handsome มาก ทูเดียแชมเปี้ยนบางทีต้องมีที่เป็นมาโชว์แน่นอน special action หน่อยเนี่ยผู้รับครับโชว์ไม้ตายเลย special action โอ้ย ทำตัวเราไอ้โชว์จริงๆมันจะเป็นกันอย่างนี้ อีกครั้งหนึ่ง again look at the champion special action one more ไอ้ยังเจซี่อะไรเนี่ย มันจะเลิกแล้วอันนี้ก่อนการออกการออกการชกมาแต่วันนี้ warm up ร่างกายทั้งนั้น sit up โชว์เลยดีกว่าพร้อมไหมสิงไอ้เวดี้ถ้าบอกแล้วลงมา sit up โชว์ไป one two three four very fit แล้ว five good six seven อ่า eight good boy nine one more ten แน่ ความฟิตของแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนที่นอกเขาบอกคนปรบมือไว้จะเดือดเขาอะไรก็โดดถามมาเต้น้อยน้ำสิงอยู่โอเคเหนื่อยไหม โอ้โหอะไรเออ นี่ my hanky you know it's me อะไรจะหัวขนาดนี้วะเฮ้ยแชมป์ you have problem แกมีปัญหาอะไร what what you want ปากหายแล้วอ้าว my hanky give me โอเคแต่จะไปไหน come back now I want to talk where you going แชมป์นะแชมป์ แทงเลยนะมึงยกเท้าไหล่กูคือแชมป์เอาเราแต่ก่อนรู้จักท่านแชมเปี้ยนแล้วเดี๋ยวเขาพูดตักอ่า What do you want ไป sit down เนี่ยไปนั่งนู่น ไปไปนั่งถอดทำไมนักหนาวเนี่ยฮะไปใส่เรียบร้อยอ่าเดินมาเป็นวิ่งเลยเนี่ย Don't worry sit down first อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชมป์เทรนเนอร์ เรียกแกน่ะระงับสติอารมณ์หน่อยไอ้นี่มันได้แชมป์อะไรไงวะเนี่ยนี่แน่ เอาเราแต่ก่อนรู้จักท่านแชมเปี้ยนนะครับไปพวกผู้ท้าชิงว่า The Challenger ตัวนี้อยู่มุมแดงครับ Red Corner The Challenger ไปพบกันครับเขามีนามว่ามิสเตอร์ตะวันน้อยสอระเบียบรัฐครับ ผู้ท้าชิงเป็นแชมเปี้ยน The Challenger มิสเตอร์ตะวันน้อยมีภาคคุณเป็นซุปเปอร์แมนแล้วมาโอเคมา take out ถอดผ้าชูดี้เลยอ้าวโอ้โห very strong นะที่เราก็ง่าย The Challenger จึ๊กอ้าวอ้าวเฮ้ยสละ อาจจะโดนถูก อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่อีกก็ด้วยฮะเอออ้าวนั่งหงายท้องกันทำไม โอเคไม่จะดื่มเขาแล้วพูดทักทายมันก่อนไม่ได้เจอกันนานฮัลโหลสวัสดีครับเหมือนครับ Give me five What's up Yo แม่ มีแรงฮิปฮอป ยิ้มหวานทักทายเลย Can you smile เฮ้ยเจ้า บริอาร์นี่โอ้ อะไรที่โหกันเนี่ยใจเย็นไอ้ดีกว่าทำเก็บน้องๆกันมาเยอะทักทายกันดีกว่าโอเคเลยนะใต้เชียงหาวสวัสดีครับนมัสเต สวัสดีครับเนี่ย I want handshake shake hand มันอยู่โอเค อ่าปัจจุบันไม่งงเนี่ย I want handshake มา handshake ถามจริงอ่ะ you know รู้จักไหมนะ again good เดินชันเจอร์ของเราวันนี้เดินทางเป็นผู้ทักทายให้ให้ให้ไม่ฮะวันนี้เดินชันเจอร์ไอ้นี่ ยี่ปีเลยเดินชันเลย โอเค he want อยากใส่ไหนโชว์ไปไหนดูหน้าดูตาหน่อยหล่อไหมอัชชา Give me give me two hand อ๋อกูเอออ๋อ ตัวอะไรกันวะเนี่ย เออไม่ใส่กันเป็นหมวกคอต้าครับแม่เด็กออกมาเก็บหัวหน่อยเจ้าที่เจ้าที่อ่า โอเค take back ฝากไปเก็บด้วยหนูโดนเด็กพาไม่ใช่ทางเข้าโอ้โห กันตุ้ม เอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นธรรมดาอย่างเรามาเก่งชกมวยเดี๋ยวมีความสามารถในมวยโชว์ด้วยวันนี้โชว์การเล่นมายากลให้ดูกัน Special Show The Magic Show ของเราก็ไม่มีอะไรมากมีภาพอยู่นี้อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือลูกกอล์ฟลูกนี้โอเครับไป Special Show โอเค look at me โอเค one two three Little อัชชา one more one more Amazing มาก The Challenger อ่าเมื่อออกมาทำไมเล่าโอ้โห ไอ้ชวนกันไปหมด ที่มีเลยก็ติดคอตายโอ้เปลี่ยนมาดีกว่าลองคุยทุกอย่างโชว์ sweet หน่อย Kiss me kiss my friend อ่า don't worry แน่ don't worry อ่าเฮ้ย my hanky นี่มั่วจริงเลย พูดถึงว่ากันบ้างดีกว่าสมณะสองเป็นแล้ว his name is ชื่อใจ วันนี้ก็ The Challenger เป็นผู้ท้าชิง เดี๋ยวผมแบบเดี๋ยวผมแบบนะ The Challenger สมณะสอระเบียบรัฐครับโอเค ไปซิดดาวแม่ประจำที่เรียบร้อย เอาละครับทำความรู้จักนักมวยทั้งสองฝ่ายมาแล้วตามเรื่องลูกฟุตบอลจะซ้ายมือผมเนี่ยรถที่จอดอยู่ด้านนั้นครับเราได้ดัดแปลงมาเป็นโต๊ะประธานรถสำลาดีสกาวฟอร์ทาคิปเปอร์เมื่อทางคิปเปอร์ออกแล้วหน้าที่เขาต้องทำอย่างนี้ครับ He shot to the rail right this เคาะระฆังบอกยกที่หนึ่งเรา one two three โอเคซิเพียอ้าวเว้นเว้นเว้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แช่ They go back ไป cleaning ให้ Hey, I want to tell you close, you know what you look ว้า Very happy ว้าว ไปแล้ว ติดตามเยอะเหลือเกินนะ I'm sorry กับเรื่องครับไม่ใช่ทางที่เปิดแป้งเตะเด็กเก็บของเราเอามาผิดคิวก็ได้เอาละตอนนี้ตัวจริงที่จริงรอพร้อมอยู่แล้ว ไปพบกันครับ เขามีนามว่ามิสนาตารี The Timekeeper พวกเราสำหรับสาวสวยของเราในวันนี้ทักทายก่อน สวัสดีค่ะ เยี่ยมมาก โอเค คุณที่คุยให้สตอปน้องแต่งตัวฮะเฮ้ยไว้ตำรวจแอลวันทอวันนี้จะเปิดแล้ว คอมเมนต์เตือนเลยนี่นาตาลีอายมากอยู่โอเค โอเค no problem เออ นี่ไงโอเค เรียกเรียกไม่ค่อยทัน you know no อะไรจะ fighting อะไรถามอะไรก็อยากได้อะไรเนี่ยฮะ What do you want อยากจะเต้น She wants to dancing ห้องเสียงก็เป็นจะเป็น music one more นาตาลีโชว์แล้ว นี่แค่เป็นที่เอา special มาทีเด็ดของนาตาลี อะไรนอกจากน้องนาตาลีครับ The Timekeeper สาวสวยของเราในวันนี้ และก็เป็นต้นสุดท้ายในที่สุดท้ายแน่นอนโดยไม่นานกรรมการห้ามหมดเวทีนี่เอง The referee for today please welcome Mister ทัศวัฒน์อินทรทัศน์ครับกรรมการผู้ตัดสินมวยคู่เอกในวันนี้เลยทีเดียว ทุกอย่างพร้อมและ no problem อย่ารอช้า โอเค สตาร์ทชกนะครับ เริ่มเลย round one มาเลยครับ Come out hold up the check hold up โอเค Let me minute waiting for check the center first ลูกกันมันน้อยก่อนดู no ก่อนเลย โอเค no problem ไม่มีปัญหา very good ว้าววันยัง no ใจหัดเส้นตัวยากเออเออถ้าโดนพัดจะไปจับตรงนั้นใจเย็นเลยหมันไว้ไอ้โหดแล้วกันนะเปลี่ยนไปเช็คแชมป์มันดีกว่า โอเค you check แชมป์ตาละอ่า very heavy โอเค หนักหน่วงมากสุดยอดเออนี่แน่เออจะชกกับชกแต่ challenger นี่มันงานยาวไปทางเราเข้าใจไหมแน่ดีกับเลฟลี่เฮ้ยพอแล้วก่อนคุณผู้การเอาอย่างนี้ก่อนการชกมวยไทยครับเราต้องมีการไหว้ครูกันซะก่อน Look at the challenger first ต้องบอกเขาเซน้อยครับสมน้อยสอระเบียบรัฐหรือฮิสนีชื่อจริงชื่อเอกชัย ปัจจุบันนี้อายุนามครับสิบหกปีเดือน sixteen year old ชกมวยไทยแล้วก็สี่สิบห้าครั้ง not lose ไม่เคยแพ้แพ้เลยทีเดียวรองแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งนะเนี่ยเออไม่ไม่ธรรมดานะว่าแชมป์ไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อน ที่ได้จะกลับมาอยู่ที่กำปั้นซ้ายขวาแข้งขวาหนักรุนแรงเหลือเกินนะครับชมหน้าผู้ท้าชิงสมน้อยสอระเบียบรัฐครับ Red corner the challenger โอเค you sit down The challenger ผ่านมาแล้ว Look at the champion training three month เก็บตัวมาสามเดือนเต็มครับรอไปวันที่หนึ่งครับทีเดียว Look at the ไหว้ครูไทยสไตล์ไทยสไตล์เออเอออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามรายการยาวสามขุมไงนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ very good the champion สุดยอดอ่าสบอกกระเซ็งนะครับนางสิงห์สิทธิ์มือตรีที่มีชื่อจริงช่วงบุญเกิดครับปัจจุบันนี้อายุเท่ากันสิบหกปี sixteen year two ชกมวยไทยแล้วก็แปดสิบห้าครั้งนับรถถึงแพ้แพ้คุณอันรักษาความแล้วถึงสองสมัย junior champion เลยทีเดียว ที่ได้ที่การอยู่ที่กำปั้นซ้ายขวามนโกนั้นแต่เจอเกมปัดผางครับเป็นมวยเชิงสูงเลยประสบการณ์มีมากกว่าพุทธจริงแต่เรื่องมันมวยไม่ธรรมดาเลยอ่า ไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวชมกันแน่และนี่นะครับชมหน้าแชมเปี้ยนสมัยน้ำสิงห์ศึกเมืองสุรินทร์ Blue corner champion จากการพลังสองรอบ special กับเบิ้ลซ้ายขวาโอเคแชมป์ sit down หงายท้องมาแล้วมาถอกแล้วมวนนามมาหลังเนี่ยเริ่มกันครับยกที่หนึ่ง round one มาแล้วครับตรงนี้สตรีครับผู้ว่าด้วยประสบการณ์หลายความสามารถเป็นระดับ professional เดียวมาได้ไม่ต้องพูดถึงนะเรียบร้อยมากเลย very good เลย very good อ่าเฮ้ยเฮ้ยเนาะ no love จริงเลยเอาป้ายไปส่งไปเลยไปเออส่งไปเลยไม่โยนก็อีกเอาละครับชมบรรยากาศมวยทีมมวยกันดีกว่าว่ายกแรกเนี่ยนักมวยสองฝ่ายจะมีเชิงชิงแรกกันบ้างเลยกรรมการที่พร้อมเรียบแล้วแล้วกันขึ้นสร้างไฟเปิดฉากมาตั้งครับปีไฟจะต่อยซ้ายขวาน้ำสิงห์ไปขวาต่างฝ่ายไฟเตอร์อยู่บางพื้นที่เดี๋ยวใจเชื่อเธอรามหมุนเหลี่ยมมาแล้วพลิกเหลี่ยมมา right kick เรเชียโอ้โห ยังไงแชมป์อยู่โอเคโอเคเขาจะดูไฟนิ่งขวาต่อ right kick right kick double kick กับประตูตัวแรงแล้วตอนนี้เอฟโฟร์ซับซอกแล้วหลากหลายเปิดฉากมาแล้วสั่งกันยังสั่งกันเลยทีเดียวร้ายตัวตั้งขวาน้ำสิง right kick เรเชียโอ้โห wait a minute เดี๋ยวก่อนแน่ อีช่วงนี้ this now one two three four five six seven what happened อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาลี come back now เลยมานี่เลยกำลังรับมือเขาไปทางไง trainer where you เคลียร์หน่อย one part เลย three minute one round look at the clock นี่นะครับ เรา one part เลยเทรนเนอร์ดีกว่า take care boxer blue corner trainer take care น้ำสิงก่อนอ่ามาละอ่าโอเค take care นะอ่าช่วงนี้ very hot very hot อากาศมันร้อนโอเค thank you so much มาดูฝั่งมุมแดงกันบ้าง red corner trainer พี่เลี้ยงของสมน้อยมาละมีภาพด้วยไงจ๊ะเรียนทุกคนต้องเป็นเรื่องเลี้ยวขวาได้ไหม left leg cleaning เออเอาเฮ้ยมาหน้าเฮ้ยแข่งกันต่อไปนะด้านหลังก็เอาน้ำด้วยจ้ะ water ให้นักมวยดื่มจากหายคลายร้อนกันหน่อยออกกำลังไปขนาดนี้ต้องดื่มน้ำกับ up power up power The challenger drink first เออโอ้โหพอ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 พรวด เลอะเทอะไปแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวจะลื่นกันไปซะก่อนมีไหมเบรกเบรกไหมมาอ่า พวกเบรกพวกเบรกเราคนนี้เซ็กซี่เลยอ่ะโอเค thank you so much ชมมวยกันต่อยกที่สองครับ round two ยกแรกผ่านไปตรงน้อยเพียงครับตรงนั้นเจ็บยกที่สองเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องติดตามชมนะครับว่าจะมีกลเม็ดเด็ดพระอะไรออกมาอีกหรือไม่ชมบรรยากาศบนเวทีกันต่อด้วยยกที่สองที่แรกของน้อยยังไงทางมวยคู่นี้อย่างไรเช็คพร้อมเรียบแล้วแล้วกันขึ้นสร้างไฟเปิดฉากมาครับตำรวจปีเอาไฟเตอร์ต่อยกันจะขวาต่างไปแรกมาแล้วเดอะชาเลนเจอร์ไฟเตอร์นอนท็อปเดียวตอนนี้พลิกเหลี่ยมหมุนตัวกลับมาร้อยคิกไปเชียวประตูวงในมาซับศอกโอ้โหมีสองเติมได้เรียบร้อยตอบแยกเลยแยกโอเคนี่เก้าวันอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาไงมันเฮ้ยบอยไอ้ไว้ตรงนี้อ่าอย่างที่ไหนออกโอ้โหมาให้จ้า What happened แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันกลายเป็นยูเนอร์อะไรเนี่ย เวทรินมวยปั้มเป็นมวยปั้มอะไรกันตอนเเฮ้ยแว่ เฮ้ยใจเย็นนะชุดนี้พอพอพอโอเควิ่งเข้า down one two stop จับเชือกนับสองเลยกรรมการมวยปั้มเอาละครับปีว่าไทยเลยครับนั่นถึงนั่นสเปเชียลเวนวอเตอร์ลิง back to back this down one two stop ยังจับเชือกอยู่ look at the มวยไทยว่ากันต่อตอนนี้ต่อไปต่อแข้งขวาน้ำสิงห์ลูกเชือกของหมุนตัวมา back kick special โอ้โห ยังไงก็อย่างนี้ ไม่ไหวด็อกเตอร์คุณหมอด็อกเตอร์อ่า come here ด็อกเตอร์อ้าวให้ where you doctor เฮ้ยนอนฉับไปยังวันเนี้ยไป inside เอาก่อนในการยูแบ็กมือตัวเช็คเจอเจอก่อนส่งกันเอาไปโยนที่กันเลยโอ้ original ใช้หูฟังธรรมชาติอาเกตเชลเจอร์ชกต่อไปไหม ด็อกเตอร์สั่งหน้าแล้วอ๋อ no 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 เป็นว่ากรรมการต้องสั่งยุติการแข่งขันครับแชมป์โลกนี้ตัวเป็นของนำสิงห์ศึกเมืองสุรินทร์ เรียกแชมเปี้ยนว้าวว่าการที่มาประเทศลาวอย่างสวยงามเป็นชนะน็อกยกที่สองแดงแกรนแชมเปี้ยนครับ โอเคครับ the winner วันนี้นำสิงห์ศึกเมืองสุรินทร์ อ่าอ่าอ่า the challenger ช็อกโคม่าอะไรอย่างเงี้ยยังไงนะครับขอเรียน staff นักมวยบาดเจ็บมาต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนๆอ่ามาแล้วรถพยาบาลเราจอดรอเขาอยู่หลังเวทีแล้ว Don't worry ambulance standing by stand by โอเคเอาละโอเค come here ตามมา เฮ้ยเตะขาไอ้หมาที่รอชักนั่นเลยไวแล้วไม่ไปกันแน่เลยอะเอาละครับโรตังชกมวยไทยวันนี้เดินทางถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมและทีมงานและทุกคนขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา ย
At the end, please give a big hand. Ladies and gentlemen, we hope you have.